สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทางช่อง Sports Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2566 โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ ลิเวอร์พูลมีลุ้น เอเย่นทิ้งคำใบ้ ฟานเดอเฟนจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในทันที ถ้าหากทีมหงส์แดงยื่นข้อเสนอที่จริงจังเข้ามา สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังขวัญใจมหาชนชาวไทยกำลังจะได้รับข่าวดีล่าสุดเกี่ยวกับการย้ายทีมของมิกกี้ ฟานเดอเฟนนักเตะที่เป็นเป้าหมายการย้ายทีมของพวกเขาในเวลานี้ หลังจากที่มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาเมื่อวานนี้ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิด และแสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากว่าต้องการที่จะคว้าตัวกองหลังที่ถนัดการเล่นเท้าซ้ายรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และในตอนนี้ก็มีเพียงแค่สโมสรลิเวอร์พูลเพียงสโมสรเดียวเท่านั้นที่แสดงความสนใจที่จริงจังในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ ในขณะที่ทางด้านของสโมสรโวล์ฟสบวร์กนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากพวกเขาได้ค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า 25.7 ล้านปอนด์ในดีลการย้ายทีมครั้งนี้ โดยล่าสุดทางด้านของโจเซ่ ฟอร์เตส โรดิเกสซึ่งเป็นเอเย่นส่วนตัวของมิกกี้ ฟานเดอเฟนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยทิ้งคำใบ้แบบสุดชวนสงสัยว่านักเตะรายนี้ภายใต้การดูแลของเขานั้นกำลังจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และสโมสรที่กำลังเป็นทีมที่ขึ้นนำในดีลการย้ายทีมของลูกค้าของเขารายนี้นั่นก็คือสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยเอเย่นรายนี้กล่าวว่ามิกกี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาโชว์ฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่งออกมาให้ทุกคนได้เห็น ตอนนี้มีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของเขา และผมคงโง่มากถ้าหากออกมาบอกว่าตัวของมิกกี้นั้นไม่ต้องการที่จะย้ายทีม เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเลย แต่ในตอนนี้ทางด้านของมิกกี้นั้นยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรโวล์ฟสบวร์ก แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าหากช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เปิดทำการ แน่นอนว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของเอเย่นรายนี้ก็คือการส่งสัญญาณโดยตรงที่ชัดเจนมายังสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ทีมหงส์แดงนั้นเป็นทีมเดียวที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อย่างจริงจัง แต่ถึงอย่างนั้นการย้ายทีมของมิกกี้ ฟานเดอเฟนจะเกิดขึ้นได้นั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะต้องรอไปอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ตัวของมิกกี้ ฟานเดอเฟนนั้นกำลังรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี และถ้าหากว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นได้นั้นก็น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวนะครับ แฟนหงส์เตรียมเฮ มีคำยืนยันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวเคเฟรน ตูรามเข้าสู่ทีมแน่ๆในช่วงต้นเดือนหน้า สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะได้รับข่าวดีแบบสุดๆเกี่ยวกับการย้ายทีมของเคเฟรน ตูรามกองกลางตัวเก่งจากสโมสรนีซหลังจากที่ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงเป็นอย่างมากกับดีลการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีม ถึงขนาดที่ว่าในตอนนี้สื่อในประเทศอังกฤษหลายสำนักต่างออกมามองว่าดีลการย้ายทีมของเคเฟรน ตูรามกับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่น่าจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและตัวของนักเตะรายนี้จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตอนไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วเท่านั้น โดยล่าสุดทางด้านของไนท์มาตินนักข่าวชื่อดังที่เป็นสายข่าวโดยตรงของสโมสรนีซนั้นก็ได้ออกมาให้ข่าวแบบด่วนจีเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาว่า ในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในดีลการย้ายทีมของเคเฟรน ตูรามนั่นก็เพราะว่ากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ก็มีความต้องการที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องยื่นข้อเสนอให้มากกว่าหรือเท่าเทียมกับค่าตัวจำนวน 40 ล้านยูโรที่ทางสโมสรนีซนั้นได้ตั้งราคาขายนักเตะเอารายนี้เอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งนั่นถึงจะทำให้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จในดีลนี้ และที่สำคัญก็คือการย้ายทีมของเคเฟรน ตูรามนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้จนกว่าการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีจะปิดตัวลงไปเสียก่อนหรืออย่างช้าที่สุดก็คือวันที่ 8 กรกฎาคมเดือนหน้านั่นเอง แน่นอนว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นมีเวลาเตรียมตัวอีกถึงครึ่งเดือนเลยทีเดียวที่จะทำให้สัญญาและข้อมูลต่างๆนั้นเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และก็เชื่อได้ว่าด้วยระยะเวลามากขนาดนี้นั้นจะทำให้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นสามารถเตรียมการในเรื่องการต่างๆเสร็จสิ้นได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญนั้นถ้าหากการย้ายทีมของเคเฟรน ตูรามสามารถเสร็จสิ้นได้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วล่ะก็ ซึ่งนั่นถือได้ว่าจะตรงกับช่วงเวลาการเก็บตัวช่วงปรีซีซั่นของสโมสรลิเวอร์พูลแบบพอดิบพอดีและลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะมีนักเตะใหม่อย่างน้อย2คนที่จะเข้าร่วมการเก็บตัวช่วงปรีซีซั่นในครั้งนี้นั่นก็คืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และเคเฟรน ตูรามนะครับ ข่าวโคตรดี ไลอัน กราเวนเบิร์กกระซิบบอกเพื่อนสนิทว่าอยากย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูล ถือได้ว่าในตอนนี้ข่าวการย้ายทีมที่มาแรงแซงโค้งมากที่สุดของลิเวอร์พูลและมาแรงแซงหน้าทุกดิวนั่นก็คือข่าวการย้ายทีมของไลอัน กราเวนเบิร์กกองกลางตัวเก่งจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั้นตัวของนักเตะรายนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อในประเทศบ้านเกิดโดยแสดงความคิดเห็นที่ชัดเจนว่าต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอย่างแน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และจากข่าวที่ออกมาในตอนนี้นี่เองทำให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นตั้งหันหัวรถกลับไปให้ความสนใจในตัวของไลอัน กราเวนเบิร์กอย่างจริงจังในทันทีตามคำสั่งของเจอร์เกน คล็อปที่ตอนนี้ได้เปิดไฟเขียวให้ทีมงานเจรจาของเขานั้นเร่งทำการติดต่อทาบทามนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยด่วนที่สุด โดยล่าสุดนะครับสถานการณ์การย้ายทีมของไลอัน กราเวนเบิร์กสู่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีรายงานออกมาจากทางด้านของ The Redmen TV สายข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถือของสโมสรลิเวอร์พูล ได้ออกมาตีข่าวลับพิเศษว่าพวกเขาได้ยินมาว่าในตอนนี้ไลอัน กราเวนเบิร์กนั้นได้บอกกับเพื่อนสนิทของเขาว่าต้องการที่จะย้ายมาค้าแข้งกับสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และตัวของเขานั้นก็รู้สึกเสียใจมากๆที่ไม่ยอมตัดสินใจเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลตั้งแต่ในตอนแรก แต่กลับเลือกย้ายไปร่วมทีมสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วทั้งๆที่ในตอนนั้นตัวของเขานั้นก็ได้รับข้อเสนอจากทางสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน โดยไลอัน กราเวนเบิร์กนั้นยังยืนยันต่อไปว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นไม่มีความสุขเลยกับการค้าแข้งในถิ่นอาริอันอารีนาของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกการได้รับโอกาสลงสนามอันน้อยนิดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นคือสิ่งที่ทำให้ตัวของเขานั้นยอมรับไม่ได้ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวของไลอัน กราเวนเบิร์กนั้นก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนและเป้าหมายการย้ายทีมของเขานั้นก็คือการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเอง พร้อมเชื่อว่าการตัดสินใจในครั้งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสำหรับตัวเขาแล้วนั่นเอง และจากข่าวที่ออกมานี่เองทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่านักเตะรายที่ 3 ที่ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวเข้าสู่ทีมได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ไม่น่าจะเป็นใครที่ไหนนั่นก็คือไลอัน กราเวนเบิร์กนั่นเอง ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวไลอัน กราเวนเบิร์กเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้ตามที่ทางเจอร์เก้น คล็อปนั้นต้องการได้หรือไม่ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง สเตฟาน บาสเซติชและฮาวิเอเลียตถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยประจำปี 2023 ถือเป็นข่าวที่น่ายินดีแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประกาศรายชื่อ 100 นักเตะดาวรุ่งที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปี ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยประจำฤดูกาล 2023 ออกมาจากทางด้านของฟีฟ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ซึ่งผลที่ออกมานั้นก็ปรากฏว่าสเตฟาน บาสเซติชและฮาวิด เอเลียตนักเตะ 2 ดาวรุ่งจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็มีรายชื่อติดอยู่ในลิสต์ดังกล่าวนี้ด้วย ซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จของนักเตะดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลทั้งสองคนนี้อย่างแท้จริง แม้ว่าฟอร์มของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานั้นจะลุ่มๆดอนๆแต่นักเตะทั้งสองคนนี้ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างเตะตาจนทำให้ถูกติดรายชื่อ1ใน100นักเตะเข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยประจำปีนี้ได้เป็นผลสำเร็จ โดยทางด้านของฟีฟ่านั้นได้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะพรสวรรค์ที่ดีที่สุดในยุโรปที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปี เพื่อเข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยและจะมีการประกาศผลในงานประกาศรางวัลฟีฟ่าเดอะเบสที่จะจัดขึ้นโดยฟีฟ่าในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยการตัดสินผู้ที่ได้รับรางวัลโกลเด้นบอยในปีนี้จะมาจาก 50 นักข่าวสายฟุตบอลที่ทางฟีฟ่านั้นได้คัดเลือกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้มาร่วมโหวตคัดเลือกนักเตะที่ดีที่สุดเพื่อเข้ารับรางวัลโกลเด้นบอยในครั้งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นจากโพลสำรวจที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้พบว่าสเตฟาน บาเซติชและฮาวิเอเลียตนั้นไม่ใช่นักเตะที่เป็นตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลดังกล่าวในปีนี้แต่อย่างใด และนักเตะที่เป็นตัวเก่งที่จะได้รับรางวัลในปีนี้ก็คือกาบี้ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากสโมสรบาร์เซโลนาที่เพิ่งจะทำการต่อสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับทางด้านของสโมสรบาร์เซโลนาไปหมาดๆเมื่อวานนี้ และการที่กาบี้นั้นเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมบาร์เซโลนาในการคว้าแชมป์ลีกลาลิก้าสเปนในฤดูกาลที่แล้วนั้นทำให้ในตอนนี้กาบี้มีภาษีมากที่สุดที่จะเป็นผู้ชนะเลิศและได้รับรางวัลโกลเด้นบอยในปีนี้ ในขณะที่ทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนั้นก็ถือว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวที่จะได้รับรางวัลในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าตัวของจูดเบลลิงแฮมนั้นมีภาษีน้อยกว่ากาบี้อยู่นิดหน่อย นั่นก็เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ทางด้านของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดของเขานั้นคว้าได้เพียงแค่รองแชมป์บุนเดสลีกาเท่านั้น ซึ่งนั่นน่าจะทำให้ไม่เพียงพอที่จะทำให้จูดเบลลิงแฮมนั้นประสบความสำเร็จในการคว้ารางวัลโกลเด้นบอยในปีนี้นะครับ
Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่ รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ